Hallชั้น1ที่ซีคอนสแควร์ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ การรื้อของเก่านะคะ สร้างของใหม่ อันนี้นะคะดูกันอีกทีนะคะ อินเวนท์ที่ผ่านไปจะเป็น The Millennium Party ที่เพิ่งหมดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 วันนี้วันที่ 12 ค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ การรื้อของเก่านะคะ แล้วก็สร้างของใหม่ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเอ๊ะของใหม่จะเป็นอะไร มีมุงจากด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้ ใช่เลยนะคะ บรรยากาศก่อสร้างใช่ไหมคะ ต้องมีความคามตึงตัง ก็เป็นเสน่ห์นะคะ กำลังยกมาประกอบเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยววันหยุดนี้มาดูกันนะคะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันขายอะไรกันเนี่ย บรรยากาศร้านอาหารนะคะ